สวัสดีค่ะ Emilie Tarot 1111 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้ไพ่ศรัทธาบารมีนะคะ บอกพวกเราสักนิดนึงนะคะว่า ในวันนี้มีข้อความใดที่อยากจะส่งตรงถึงทุกๆท่านบ้างนะคะ มีครูบาอาจารย์ท่านใดนะคะ ที่ท่านอยากจะส่งข้อความถึงทุกๆท่านในวันนี้บ้างนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรงนี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง นี่อาจจะยังไม่ใช่ข้อความของคุณ ก็อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ติดมือขึ้นมาไหม มาแล้วหนึ่ง โอ้ว้าว คุณได้ตัวเหล่าเอี้ยะนะคะ เป็นเทพเจ้าเนาะ ในลักษณะที่ว่าช่วยขจัดนะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะ แม่หมอมองเห็นบางท่านบางคนคุณอาจจะ ได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะ หรือบางท่านบางคนคุณอาจจะได้รับการ เลื่อนยศนะคะ เลื่อนขั้นนะคะ ได้รับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ หากคุณ ทำงานทำการเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ มีร้าน มีธุรกิจนะคะ ในการค้าขายเนาะ แม่หมอว่ากิจการนะคะ ร้านค้าของคุณนะคะ จะเป็น ความเจริญก้าวหน้านะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีแต่เจริญขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ อุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ จะขจัดปัดเป่าให้กับคุณนะ แม่หมอมองเห็นลักษณะของพลังงานธาตุไฟนะคะ เป็นพลังงานแห่ง บางท่านบางคนอาจจะนับถือ ศาลเจ้าพ่อเสือเนาะ ประมาณนี้นะคะ แม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นนะ การค้าขายกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ อันนี้สำรับใหม่นะยังไม่เคยเปิดเลยนะคะครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะสามารถเล่าเรื่องราวได้ไหมนะคะ แข่งเรือนะคะคุณได้ใบ ที่85นะคะแข่งเรือนะคะ แม่หมอว่าบางท่านบางคนคุณอาจจะกำลัง เดินทางนะคะไปท่องเที่ยวนะคะ ไปร่วมงานนะคะร่วมประเพณีต่างๆนะคะไปดูการละเล่นไปดูการแข่งขันนะคะ บางท่านบางคนอาจจะ ท่องเที่ยวนะคะเพื่อไปดูการแข่งฟุตบอลนะคะการแข่งเรือ ตาม หน้าไพ่ก็อาจจะเป็นไปได้นะแข่งเรือ <laughs> หรืออีกในหนึ่งนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า แข่งเรือแข่งพายเนาะมันนึกถึงสุภาษิตคำนี้นะคะแข่งเรือ แข่งพายเนาะเรายังแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนานะมันแข่งกันไม่ได้นะคะบางท่านบางคนนะคุณอาจจะ เจอนะคะ เนื้อคู่ของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเจอเนื้อคู่ใน งานนะคะงาน แข่งเรือนะคะ <laughs> อาจจะเจอเนื้อคู่ในงานอาจจะได้พบรักนะคะในงานที่ว่า เป็นการ งานรื่นเริงนะคะงานที่ว่า มีงานประเพณีอะไรประมาณนี้นะคะที่มีผู้คน เป็นจำนวนมากเนาะคุณอาจจะได้เจอ เนื้อคู่ของคุณนะคะนะถ้าคุณยังปรารถนาหาความรักอยู่นะคะคุณก็อาจจะได้เจอสิ่งนี้นะคะ อาจจะเป็นในช่วงวันหยุดพักผ่อนของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ก็มีความสุขแหละนะคะรื่นเริงบันเทิงใจนะคะ ใช้วันหยุดวันว่างของคุณ ในการพักผ่อน หย่อนใจนะคะเพื่อให้คุณได้ คลายนะคะเครียดบ้างอะไรบ้างนะคะทำงานมาเยอะแล้วนะคะอยากจะออกไป ท่องเที่ยวเดินทางก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงนี้นะอาจจะไม่จำเป็นต้องไปดูการละเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการเดินทางในทางน้ำนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะ เดินทางออกทะเลเนาะแล้วก็ไปเที่ยวตามเกาะตามอะไรแบบนี้นะคะ ก็สนุกสนานนะคะทีเดียวเลยนะคะก็ได้ตื่นตาตื่นใจนะ กับการท่องเที่ยวของคุณนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นเนาะมาดูอีกใบหนึ่งว้าว คุณได้เปาวุ้นจิ้นนะคะก็คือ ที่ผ่านมานะคะถ้าชีวิตของคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมนะคะ อันดับแรกเลยที่แม่หมอมองเห็นก็คือเป็นลักษณะของตาชั่งเนาะเป็นในลักษณะของความยุติธรรมนะคะใครที่มีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับ ชัยชนะนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม นะคุณจะ ไม่ใช่คนที่ เลือกที่รักมักที่ชังอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะเป็นคนที่ คนส่วนใหญ่เขาสามารถ พึ่งพาคุณได้นะคะ คนที่เข้ามาขอ ให้คุณช่วยตัดสินแก้ไขปัญหาเพราะเขารู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่เที่ยงธรรม ก็อาจจะมีหลายๆ ครั้งหลายๆ ครานะคะที่อาจจะมีผู้คนนะคะมาให้คุณตัดสินนะคะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นแบบนี้แบบนี้เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ลำเอียงนะคะ คุณเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะยุติธรรมนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณก็กำลังจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ใครก็ตามแต่นะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะที่ผ่านมาหากคุณมีความรู้สึกว่าความยุติธรรมเนี่ย มันไปเกิดขึ้นกับคนอื่นเสมอเลยยกเว้นคุณนะคะ หลังจากนี้นะคะเป็นต้นไปคุณจะได้รับ คุณจะได้รู้สึกว่า เฮ้ยความยุติธรรมมันมีจริงนะบนโลกใบนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รู้สึกแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะ มาต่อเลยจ้ะ คุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ คุณเป็นคนที่ ไม่ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะที่ผ่านมานะสิ่งที่มันเป็น เรื่องราวของความโกลาหลที่เกิดขึ้นในบ้านของเราเนาะแม่หมอมองเห็นคุณไม่ คือคุณไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะ อะไรที่คุณบริจาคได้คุณก็ทำนะคะหรือที่ผ่านมาในชีวิตของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณก็ช่วยอาสามาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดขึ้น คุณมีจิตอาสานะคะเสียสละนะคะมีความจาคะเสียสละทำงานเพื่อสังคมนะคะ ในที่นี้แม่หมอมองเห็นบางท่านบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ทำงานเกี่ยวกับ กู้ภัยนะคะบางท่านบางคนก็ไปล้างป่าช้านะคะบางท่านบางคนก็ ไปช่วยนะคะปลดปล่อยนะดวงวิญญาณที่ยังตกค้างอยู่นะคะบางท่านบางคน สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณ ได้เข้าไปทำแล้วอะบางครั้งบางทีกลับมานะ คุณก็จะรับรู้ได้ว่ามันมีความโชคดีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่เขาได้รับความช่วยเหลือ เขาก็จะกลับมาสมนาคุณนะคะเขาจะให้คุณได้โชคลาภนะบางคนบางท่านนี่ ได้เลขนะคะได้ตัวเลขนะคะ ได้เงินกันแบบ ไปตามๆกันเลยนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะก็คือเป็นทานบารมีนั่นแหละนะคะเป็นการเสียสละเป็นการจาคะนะคะสละออกไปนะคะซึ่ง กำลังแรงกายของคุณนะคะไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคุณนะ การที่มีจิตอาสาไม่ใช่ใครก็ทำได้ ต้องคนที่มีจิตสูงถึงจะทำได้นะคะงานเสียสละงานเพื่อส่วนรวมนะ แล้วคุณเป็นคนคนนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับ การตอบแทนจากคุณงามความดีที่คุณได้ทำนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ที่คุณเคารพนับถือ คุณจะรู้จักท่านหรือไม่รู้จักท่านก็ตามแต่ แต่ท่านกำลังจะให้ เพราะท่านเห็นแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นคุณงามความดีและมันจะเอื้อประโยชน์ได้อีกมากนะคะบางคนบางท่านนี่ชอบแจกโรงทานนะ เดี๋ยวคุณจะได้นะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ แบบนี้เลยนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ โอ้ว้าว โกณฑัญญพราหมณ์นะคะ แม่หมอมองเห็นนะในที่นี้มีบางท่านบางคนนะคะคุณเป็นนักพยากรณ์เป็นนักโหราศาสตร์เป็นนัก ดู ดวงดาวนะคะ เอาจริงๆคุณเป็นนักเวทนะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะคุณมีศาสตร์การพยากรณ์นะคะคุณสามารถทำได้ มันเป็นของเก่าของเดิมความรู้เก่าความรู้เดิมมันเป็นสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้วหลายภพหลายชาติ บางท่านบางคนไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมายนะคะหยิบไพ่ขึ้นมาก็อ่านได้เลยนะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่มันเป็นของเก่าของคุณอะยิ่งอ่านก็ยิ่งดึงเอาองค์ความรู้ออกมายิ่งอ่านไพ่ก็ยิ่ง ดึงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะความแม่นยำความชัดเจนก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆการคำนวณการอะไรบางครั้งบางที ไปเรียนแค่ นิดๆหน่อยๆ ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างแม่นยำแบบนี้ค่ะ บางท่านบางคนนี่มีไซคิกเลยนะบางท่านบางคนนี่ คุณสามารถอย่างรู้ ฟ้าดินนะคะเป็นในลักษณะที่ว่า ใช้ปัญญาญาณนะคะใช้ตาที่3นะคะในการ พยากรณ์นะคะใช้การเชื่อมต่อกับ ครูบาอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับคุณนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดาวน์โหลดข้อมูลจากครูบาอาจารย์นะคะลงมายังตัวคุณแบบนี้นะคะแล้วคุณก็ถ่ายทอดออกมาให้กับผู้คนได้รับรู้นะคะ สุดยอดนะอันนี้ใต้สำรับนะคะ มีความ ใกล้เคียงบ้างไหมนะถ้าใช่ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดอีกสำรับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่ แปลกมากนะคะ ถ้าสำรับไหนนะคะ ที่ใช้บ่อยๆนะ เปิดบ่อยๆ เอาไว้ใกล้ตัวบ่อยๆนะคะ ตลอดเวลานะ สำรับนั้นนี่จะมีความแม่นยำสูง <laughs> มากๆเลยนะ อันนี้ไม่รู้แม่หมอคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ใครมีความรู้เรื่องนี้ ก็บอกแม่หมอได้นะคะ ยิ่งใช้ ยิ่งแม่นยำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมในพลังงานของคุณในวันนี้ในคลิปนี้นะคะ การที่เราเข้ามาดูไพ่นะคะ ก็เหมือนเป็นการไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของเรานะคะ ในบางครั้งบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากลำบากในชีวิต ไม่มีคนแนะนำใช่ไหมคะ การมาดูไพ่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะณวันนี้พลังงานของคุณเป็นแบบใดนะคะ คุณก็จะดึงดูดคลิปนั้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าพลังงานของคุณเลยจุดนี้ไปแล้ว เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ก็ไปดึงดูดคลิปที่เป็นพลังงานของคุณมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ โอ้โห คุณขา พลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ เมื่อกี้แม่หมอบอกว่า เบื้องบนอยากจะบอกอะไรนะ เบื้องบนบอกว่าฉันอยู่กับเธอแล้วนะ ตอนนี้นะคะ ขอให้เธอนะทำในสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ทำงานภายในนะคะ เร่ง ทำภายในเข้าไปเถอะนะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ยิ่งคุณมีความเพียรมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะยิ่งดึงดูดพลังงานของครูบาอาจารย์ของคุณให้อยู่ เขาเรียกว่าให้อยู่ใกล้ กับตัวคุณตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนนึกถึงเมื่อใดก็เชื่อมต่อได้เมื่อนั้น อย่างนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ครูรุ ภายในของคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ท่านออกมาบอกแล้วนะคะว่า อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คอยช่วยเหลือคอยปกป้อง คอยไกด์ไลน์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรืออีกในหนึ่งคุณเองนั่นแหละ นะคะ ที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ เป็นครูบาอาจารย์ให้กับผู้คนนะคะ คุณอาจจะต้องได้ออกมาเป็นผู้ให้ คุณอาจจะต้องได้ออกมาเป็นผู้ ส่งต่อนะคะ ความรู้นะคะ ที่เป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากปัญญาญาณ ที่เกิดจากภายในของตัวคุณเองนะคะ อาจจะได้ออกมาเป็นผู้ให้ องค์ความรู้นะคะ เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ความรู้ในทางการฝึกการปฏิบัตินะคะ หรือให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เป็นผู้รักษาเยียวยา ผู้คน นะคะ ให้เขาใช้ชีวิตอย่างไร อยู่บนโลกใบนี้อย่างไร ได้อย่างมีความสุข ประมาณนี้นะคะ อยู่อย่างไร ให้ชีวิต ไม่มีความทุกข์ โอ้โห โป๊ไหม Judgment ออกมานะคะสุดยอด พลังงาน นอกจากครูบาอาจารย์นะคะที่เป็น สายพระเกจินะคะ เป็นนักปฏิบัติ เป็นผู้มีองค์ความรู้แล้วนะคะก็ยังมี นางฟ้าเทวดานะคะ นางฟ้าเทวดาของคุณนะคะ ตอนนี้ท่านกำลัง ที่จะ ให้คุณได้รับการประกาศ อิสรภาพการประกาศ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกรรมที่คุณเคยได้ทำมาหากชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ย บนโลกใบนี้นะคะคุณได้ทำกรรมดีมาแล้วมากมายตอนนี้คุณกำลังจะได้รับ การประกาศผลแห่งคุณงามความดีเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะคะไพ่จัดเมนต์กับไพ่พระนี่ไม่ได้ขึ้นออกมาคู่กันบ่อยๆนะคะ ในการที่ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันนี่แม่หมอมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณเชื่อมต่อกับเบื้องบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับพลังงานที่สูงกว่าตอนนี้ทำพลังงานค่อนข้างสูงแล้วนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านเห็นคุณแล้ว นะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่ไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกต่อไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจะคอยช่วยเหลือนะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือหลังจากนี้ต่อไปไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะ เหนื่อยหนัก สักหน่อยนะคะ ที่ผ่านมาก็มีคนคอยที่จะจ้อง เลื่อยขาเก้าอี้นะคะอยู่เสมอๆนะคอยจ้องที่จะไฟกับคุณอยู่ตลอดเวลา แต่ให้คุณรับรู้ไว้ได้เลยนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดกับคุณอยู่แล้วเพราะว่า คุณจะต้องได้เรียนรู้นะคะมันเป็นบทเรียนกรรมที่คุณจะต้องได้เรียนรู้ การที่คุณเจอศึกหนักการที่คุณเจอเรื่องราวที่มันหนักๆนะคะที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะครูอาจารย์ท่านเนี่ยส่งสิ่งเหล่านี้มาให้คุณนะคะเพื่อเป็นบททดสอบ เพื่อ ที่จะให้คุณได้เรียนรู้และคุณก็จะยกระดับพลังงานของคุณหนีสิ่งเหล่านี้ เมื่อใดที่คุณผ่านบททดสอบจิตของคุณจะเลื่อนระดับสูงขึ้นทันที เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ทำไมครูบาอาจารย์ถึงส่งบททดสอบมาให้คุณทำไมจักรวาลถึงส่งบททดสอบมาให้คุณ ก็เพื่อที่จะให้คุณได้เข้าสู่เส้นทางและ เป็นการเลื่อนระดับ ของจิตของคุณขึ้นไปทีละ step ทีละ step ทีละ step ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าคุณได้เล่นเกม พอคุณผ่านเลเวลนี้คุณก็ up level ใช่ไหมคะ up step ขึ้นมา อ๋อ ทีนี้เงินทองอะไรมันก็จะรออยู่ใน step ต่อไปอะนึกออกปะ ประมาณนั้นนะคะ โอ้โห The Fool The Fool ออกมานะคะ แม่หมอไม่รู้ว่า ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่นะ ถ้าที่ผ่านมาพลังงานของคุณมันค่อนข้างอึดอัด ที่ผ่านมามันจะมีการต่อสู้นะ สู้รบปรบมือนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันอึดอัด มันอึดอัดนะคะ ไม่ได้รับอิสระนะคะ อะไรก็แล้วแต่ ให้ฉันจะต้องต่อสู้กับเรื่องราวเหล่านี้มากมาย จะต้องตามแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคนรอบข้างนะคะ จากนี้ต่อไป ไม่ว่าใครจะเจอเรื่องราวหน้าที่การงานอะไรที่ต้องรับบทหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนมีความรู้สึกว่าสู้อยู่เพียงลำพังนะ ต่อไปนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะได้รับอิสระ คุณจะมีอิสรภาพ คุณจะได้ ออกเดินทาง คุณจะได้ เดินออกมาจากสิ่งที่ เขาเรียกว่า คุณไม่เอาอีกแล้วอะค่ะนะ พลังงานที่มันค่อนข้างหนักหน่วงอะไรประมาณนี้ คุณ จะได้ใช้ชีวิตที่มันเป็นตัวของคุณเอง อย่างที่ใจคุณปรารถนาเลยนะ มองเห็นแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าคุณทิ้งงานไหม คุณก็ไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะคุณรู้แล้วไงว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มันอยู่ที่การวางจิตนะคะ คุณรู้แล้วว่า เฮ้ย ต่อไปเนี้ยมันทำได้โดยที่เราไม่ต้องทุกข์อะ แบบนี้ค่ะ นะ จิตเป็นอิสระมากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อเลย โอ้โห เดี๋ยวจะมีบางสิ่งบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นนะคะ ใครก็ตามที่ทำอะไร ลับหลังคุณนะ อาจจะเป็นการทำอะไรที่ ให้คุณ อาจจะต้องได้รับการเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องมีการสูญเสียนะ สิ่งที่มันเป็นของรักของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาทำอะไรลับหลังคุณก็ตามนะ เดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยขึ้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณก็แอบซุ่มทำอะไรบางอย่างที่ไม่ให้ใครรู้นะคะ ช่วงนี้ นะ มีใครแอบซุ่มทำอะไรไหมนะคะ ถ้าคุณแอบซุ่มทำอะไรเดี๋ยวจะได้มีการเปิดเผยในสิ่งที่คุณทำขึ้นนะคะ ให้ออกสู่สาธารณชนให้ออกสู่ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ว่าคุณทำอะไรนะคะ ตอนนี้ซุ่มทำเพราะว่าคุณยังไม่อยากบอกใครนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะ ในการที่ว่าแอบทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเป็นพลังงานของคนอื่นนะคะ ที่ทำอะไรลับหลังคุณก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะจัด เดี๋ยวจะจัดให้นะคะ เดี๋ยวจะได้รับรู้ความจริง เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ ถึงความเป็นจริงว่ามันมีอะไรกันแน่นะคะ ที่แอบซ่อนอยู่ด้านหลังของคุณ ประมาณนี้เลยนะคะ เคยเป็นไหมนะ อยู่ๆบางทีก็จับโป๊ะได้ โดยที่คุณไม่ได้ไปตามหาอะไรนะคะ อยู่ๆความจริงมันจะถูกเปิดเผยโบ๊ะบะออกมาของมันเอง แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย จะอ่านเป็นพลังงานนี้ดีไหมเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของ หากคุณมีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยโปร่งใสนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรคลุมเครือนะคะ ยังมีอะไรที่แบบลับหลังทำลับหลังคุณอยู่ไหมนะคะ หรือคู่ของคุณแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อันนี้บางท่านบางคนเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ไม่ต้องรับเอานะคะ ก็ให้ดูไปฟังไปเพลินๆนะคะ ก็คือไม่ต้องรับเอามาก็คือถ้าไม่ใช่ของคุณก็คือไม่ใช่นะคะ แต่มันมีนะคะพลังงานของบางคนบางท่านนะคะ ที่จะต้องได้รับรู้ล่วงรู้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คู่ของคุณได้ทำ เดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยนะคะ เดี๋ยวจะถูกพิพากษานะคะ เดี๋ยวจะมีการ เรื่องแดงขึ้นหรือนะคะ ถ้าเป็นคุณ ทำสิ่งเหล่านั้นซะเองนะ มันก็อาจจะถูกเปิดเผยขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ตอนนี้มีใครรอคอยเรื่องการเงินอยู่ไหมนะคะ การเงินการงานที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ไอสิ่งที่งานที่เราสมัครไปนี่มันจะได้ไหมนะคะ คนรักของเรานะคะ ที่เรารอคอยนะคะ ให้ เป็นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะเคยไปตกลงกันไว้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยได้พูดคุยกันไว้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ อาจจะเป็นเรื่อง บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณ รอคอยอยู่นะคะ กับคู่ของคุณนะ ช่วงนี้มันก็อาจจะยังแบบ ต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินที่คุณเคยไปคุยกับคู่ของคุณไว้นะคะ ว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ รอเงินตกเบิกเงินอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ว่า ถ้าเป็นในเรื่องของเงินที่มาจากงานนะคะ ก็ อาจจะต้องมีการรอคอยอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา ที่จะได้นะคะ แต่ คุณรู้ได้แน่นอน ถามว่าได้ไหม ได้แน่นอน แต่ยังไม่ใช่เวลานี้ เพราะยังไม่ใช่ timing นะคะ อาจจะต้องรอสักหน่อยนึง แต่ถามว่าได้ไหมได้แน่นอนนะคะ โอ้โห มาอีกแล้วจ้า The Magician นะคะ เมื่อกี้เปิดมาที่เป็นไพ่สำรับแรกใช่ไหมคะ ก็มี The Magician ออกมานะคะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นนักเวทนะคะ คนที่มีเซนส์มีสัมผัสมี Intuition มีของเก่าของเดิม ยังรู้ฟ้าดินนะคะ มีความรู้เก่าความรู้เดิมนะคะ สามารถติดต่อสื่อสาร กับเบื้องบนเบื้องล่างได้นะคะ บางคนบางท่านนี่ทำสมาธินะคะ เคยไปนรกไปสวรรค์นะคะ เคยไปดูสิ่งเหล่านี้มาแล้วนะคะ เป็นคนที่มี psychic ability นะคะ ร่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด คนที่ไม่ใช่เป็นนักอ่านไพ่ คนที่ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์ ไม่ได้เป็นหมอดูนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ง่ายนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งฉลาด มีครบทุกธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร สำเร็จทุกอย่าง เนื่องจากเป็นคนฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณนะคะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันหรอกนะคะ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปใช้ในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีนะคะ ใครที่มีคู่นะคะ เป็นคนที่เป็น The Magician นะคะ ก็ให้รู้ไว้ได้เลยว่า แล้วไพ่ขึ้นมาตรงกันด้วยแบบนี้นะคะ ใคร ก็ตามแต่นะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ คุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันหรอกนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปเช็คโทรศัพท์มือถือของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบนะ <laughs> เป็นคนที่รักอิสระมากเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นตรงกันนี่ ทั้งเก่งทั้งฉลาดหลักแหลม มีปัญญาญาณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ไม่ชอบการบีบบังคับ ไม่ชอบการทำอะไรที่มันอยู่ในกรอบนะคะ นี่ เพราะว่าขึ้นตรงกันกับ The Fool เนาะก็เลยต้องอ่านเป็นแบบนี้นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรมาดูใต้สำรับกันค่ะ ว้าว พลังงานของคุณดูเลยนะคะ นี่ อ่ะ แม่หมอให้คุณหนึ่ง ใต้สำรับเป็น King of Pentacles นะคะ เป็นราชาเหรียญนะคะ คุณจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งการเงิน ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความ abundance จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ราชาเหรียญก็คือเศรษฐี ไพ่ของเศรษฐีนั่นเองนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะ ใครก็ตามแต่นะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วชีวิตของคุณจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งการเงินของคุณเอง ใครที่รอคอยการเงินนะคะ คุณจะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นอื่นไปไม่ได้ เพราะว่าราชาเหรียญคุณก็รู้กันอยู่นะคะว่า เศรษฐีนะอาเซีย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพลังงานที่ว่า มันเป็นพลังงานที่มันอยู่ภายในของคุณนะคะ ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็มีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะ อยากมีอะไร อยากใช้อะไร มีทุกอย่าง ไม่ขาดเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ การเงินการทองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย สบายๆนะคะ เดี๋ยวจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะ เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้อดไม่ได้อยากนะคะ ก็มีกินมีใช้ จะเอาจริงๆก็ไม่หมดไม่สิ้นนะ เป็นในลักษณะแบบนั้น ใครที่ยังไม่ได้ยืนอยู่ในจุดนี้นะคะ จุดที่มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น คุณจะได้เดินทางไปอยู่ในจุดนี้นะคะ อย่างแน่นอนนะคะ ฟันธงการันตีอ่ะ อีกใบหนึ่ง ดู สำเร็จ นะ การงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่ Six of Wands ออกมานะคะ เป็นไพ่แห่ง Victory เนาะเป็นความสำเร็จนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ การเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่าง จะประเดประดังมาเลยนะคะจะได้ทำอะไรง่ายๆสำเร็จง่ายๆ การเงินก็จะเข้าแบบง่ายๆนะคะ สุดยอด คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะแม่หมอก็จะจบไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรแม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ